วันนี้เรามาที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมหลักสองนะครับที่บางแคนะครับ เนื่องจากว่าปีนี้เป็นปี 2023 นะครับหรือ 2565 นะปีแห่งการไหว้นะครับพระโพธิสัตว์นะครับพระอวโลติเกศวรนะครับเลยมาที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับซึ่งเป็นสถานที่ ของนะครับพระโพธิสัตว์นะครับซึ่งที่นี่จะเป็นที่ที่ แนะนำกันมาเยอะมากนะครับว่าอยากจะให้ทางเพจตลาดสายมูนะครับพี่ว่าสายมู เข้ามากราบไหว้ขอพรนะครับ กับ ศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับมาขอพรสถานที่นี้กันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นบริเวณทางเข้านะครับ ทางเข้า ข้างในนี้ก็ประดิษฐานสวยงามมากครับ ระหว่างเข้ามาก็จะมีนะครับของในการนะครับ อิงเตียนะครับประทัดนะครับแล้วก็ ของไหว้ต่างๆนะครับ เทียนนะครับ ซึ่งด้านในก็จะเป็นที่ประดิษฐานของศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในครับ จะเป็นเจ้าแม่ทับทิมนะครับแล้วก็จะมี เทพเจ้าเฮงเจียครับ โอ้ ครับก็จะมีเหล่าเทพนะครับเทพทางด้านจีนนะครับ เทพเจ้าขงจื้อครับ ส่วนตรงกลางจะเป็นเจ้าแม่ทับทิมนะครับที่ประดิษฐานณสถานที่แห่งนี้นะครับ ด้านขวาจะเป็นเทพเจ้ากวนอูนะครับซึ่งวันนี้ก็มาครั้งแรกครับ ครับแล้วก็ เทพเจ้าโชคลาภนะครับถ้าไม่ผิดก็น่าจะเป็นเทพเจ้าชัยสิงเอียะนะครับ อันนี้จะเป็นพื้นที่ที่อยู่ ด้านนอกนะครับ มี ไปไหว้องค์พระเจ้าแม่กวนอิมนะครับเจ้าแม่กวนอิมพันมือครับ นะครับ นี่ก็จะเป็นที่ประดิษฐานของเจ้าแม่กวนอิมพันมือนะครับ ซึ่ง ปีนี้ก็จะเป็นปีแห่งพระโพธิสัตว์นะครับ พระอวโลติเกศวรนะครับ องค์เจ้าแม่กวนอิมพันมือนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าปีนี้นะครับในการขอพรนะครับ ขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นพระโพธิสัตว์นะครับ เช่น พระอวโลติเกศวรนะครับ องค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ก็จะได้รับพรอันที่ยิ่งใหญ่นะครับ เป็นเจ้าแม่กวนอิมพันมือนะครับ เดี๋ยวดูด้านในครับ สวยงามมากครับ ก็จะมีบทสวดนะครับขององค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ สำหรับนะครับใครที่สนใจนะครับก็มากราบไหว้สักการะขอพรได้ที่นี่นะครับศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับที่หลักสองนะครับ ที่นี่ค่อนข้างจะเงียบสงบนะครับ เป็นเทพทางด้านจีนนะครับ รู้สึกได้ถึงความสงบนะครับ แล้วก็ ความเมตตานะครับจากท่านนะครับ อย่างไรแล้วใครที่ติดตามเพจตลาดสายมูอยู่ก็อย่าลืม Subscription นะครับ ติดตามในช่องFacebook แฟนเพจตลาดสายมูนะครับ แล้วก็ช่อง TikTok นะครับ ตลาดสายมูนะครับ วันนี้พี่อ้วนสายมูขอขอบคุณมากนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ